อยากได้ความถี่ซับแบบกระแทกพุ่งไกลดัง หรือต้องการแบบเบสนุ่มลอยไกลมาดูกันนะครับจูนยังไง สวัสดีครับ itdiy ครับ ช่องที่รวบรวมการใช้งานของจอ Android นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ รวมทั้งการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผมทั้งจอ Android แล้วก็เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ผู้สนับสนุนหลักของเราก็ร้าน Sound System บน Lazada Shopee แล้วก็ Line My Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการจูน Power Class D นะครับ เป็น Power Class D หนึ่ง Channel นะครับ ไว้สำหรับขับ Subwoofer นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะปรับจูนแบบเสียงดังนะครับผมลั่นเบสแข็งเสียงดังพุ่งไปไกลนะครับ หรือจะต้องการแบบเบสนุ่มๆลงลึกๆผมลอยไปไกลๆนะครับผมก็สามารถที่จะปรับได้นะครับผมโดยเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการปรับไปนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับ Power Class D ตัวอื่นๆนะครับผมตัว Power Class D การต่อต่อปกติไปนะครับ โดยที่การปรับจูนของตัว Power Class D ตัวนี้นะครับ พวกปุ่มต่างๆนี้นะครับผมลักษณะจะคล้ายกันนะครับผมก็คือจะมีเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันอาจจะเป็นพวกสเกลบ้างนะครับผมแต่ก็เอามาประยุกต์ใช้กันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปุ่มแรกนะครับผมเป็นปุ่ม gain นะครับ ตัวนี้นะครับผมปุ่ม gain ปุ่ม gain ตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ตัวกำหนดอัตราการขยายของตัว power นะครับสามารถที่จะหมุนไว้ตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นว่าจะต้องหมุนไปทางขวาสุดนะครับ ก็คือมันจะมีตัว min นะครับผม min อยู่ทางซ้ายนะครับผมแล้วก็ max อยู่ทางขวานะครับ ตัวนี้สามารถที่จะหมุนไป max ก็ได้นะครับ หรือจะหมุนมาทาง min ก็ได้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราหมุนไปทาง max นะครับ ก็คือเราปล่อยให้สัญญาณเสียงขาเข้านะครับ เข้าไปยังตัวภาคภาคขยายเต็มที่นะครับ โดยที่เราไม่ได้หลีการเข้าไปของสัญญาณเสียงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสัญญาณเสียงที่เข้ามามันแรงมากนะครับ เราก็หลีลงมาอาจจะไปอยู่ที่ตรงกลางนะครับผมหรือ สิบสองนาฬิกานะครับ หรือมาที่ สิบเอ็ด สิบเก้า อันนี้ได้หมดนะครับ มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าเกิดสัญญาณที่เข้าไปนะครับ มันแรงพอนะครับ ตัว power ตัวนี้นะครับผมก็จะขับได้เต็มประสิทธิภาพของมันนะครับ อย่างตัวที่เอามาตัวนี้นะครับผมมันเป็น power กำลังขับอยู่ที่ สองพัน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยสัญญาณเสียงขาเข้านะครับผมได้แรงพอนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดไปที่ max นะครับ power ตัวนี้ก็จะขับได้ถึง สองพัน วัตต์นะครับ ก็คือเปิดมาที่ สิบสอง นาฬิกา ถ้าเกิดสัญญาณเสียงขาเข้าแรงพอมันก็ได้ สองพัน วัตต์นะครับ ถ้าเกิดเราหมุนมาที่ เก้า นาฬิกานะครับผม ถ้าเกิดแรงสัญญาณเสียงที่ขาเข้าแรงพอ มันก็ขับได้ถึง สองพัน วัตต์นะครับ เพราะงั้นตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวกำหนดอัตราการขยายของตัว power นะครับ แต่อาจจะมีข้อจำกัดของตัวตัวนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราหมุนไปทางขวาสุดนะครับ สัญญาณกวนนะครับผมที่มันมาจะมันมากับตัวสัญญาณเสียงขาเข้า หรืออาจจะเป็นตัวสัญญาณกวนจากที่ใดที่หนึ่งนะครับผมเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยสัญญาณนี้เข้าไปเต็มที่นะครับ สัญญาณกวนนี้เจ้าก็จะเข้าไปยังตัว power ได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราหมุนไปเยอะนะครับไอตัวเสียงสัญญาณกวนเนี่ยมันก็จะเข้าไปทำการขยายที่ภาคขยายมากขึ้น อาจจะเกิดเสียงฮัมเกิดขึ้นนะครับผมที่ตัวลำโพงหรือเสียงหวีดเสียงต่างๆนะครับผมมันก็จะเข้าทางนี้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าจะต้องหมุนไปทางขวาสุดหรือไปทางแม็กสุดนะครับ เราหมุนไปที่ สิบสองนาฬิกาก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม สิบสองนาฬิกานะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นปุ่ม Low Pass Filter นะครับผม เป็นตัวกรองความถี่ต่ำนะครับ หรือความถี่ซับนะครับ ก็คือตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ สี่สิบ เฮิรตซ์มันแรงแค่ไหน หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์มันเป็นยังไง สี่สิบ เฮิรตซ์เนี่ยหูของเราอาจจะไม่ได้ยินแล้วนะครับผม ก็คือเราจะสัมผัสของ สี่สิบ เฮิรตซ์เนี่ยได้แค่เราจะรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือนหรือการกระพือของตัวลมของตัวความถี่นะครับที่มากระแทกหน้าอกเรานะครับผม แต่หูเราจะไม่ได้ยินนะครับผมส่วนฝั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นเสียงที่หูเราได้ยินนะครับ ก็คือจะเป็นเสียงที่มีความดังมากกว่าตัว แปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ จะเป็นเสียงพวกกระเดื่องของกลองนะครับผม ตึงๆ ตึงๆ ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเราหมุนมาทาง สี่สิบ เฮิรตซ์ ความดังจะไม่ดังเท่าตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ ทีนี้ฝั่งไหนดีกว่า ฝั่ง สี่สิบ เฮิรตซ์นี่ก็คือจะได้เบสที่นุ่มลอยไกลนะครับ ส่วนฝั่งที่ไปทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ เบสจะเป็นเบสพวกกระแทกแข็งๆนะครับ ส่วนความถี่ซับเนี่ยครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฮิรตซ์ลงมานะครับผม มันก็จะลงไปทางต่ำนะครับผม ที่เรียกกันว่าเบสลงลึกๆนะครับ ถ้าอยากได้เบสนุ่มๆนะครับผม ก็จะปรับอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ลงมานะครับ ห้าสิบ สี่สิบแต่ สี่สิบ นี่ต้องอยู่ที่ดอกลำโพงด้วยนะครับผมว่าดอกลำโพงเราสามารถที่จะผลิตความถี่ได้ถึง สี่สิบ ไหม แต่โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์นี่ก็ถือว่าทำความถี่ได้ต่ำมากแล้วนะครับผม เราปรับตัว แอล พี เอฟ มาอยู่ที่ สิบสอง นาฬิกาเนี่ย เราอยากรู้ว่าความถี่มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะต้องเอาตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยครับ แม็ก ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ มาลบกับตัว สี่สิบ นะครับตัวมินนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ นะครับ นั่นหมายความว่า จากจุด สี่สิบ เฮิรตซ์ไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นี่สเกลมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ มาหาร สอง มันก็จะเหลืออยู่ที่ หกสิบ นะครับ เราต้องเอา หกสิบ มาบวกกับ สี่สิบ อีกทีนะครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราหมุนไปที่ สิบสอง นาฬิกานะครับ มันก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ นั่นหมายความว่าเราตั้งกรองความถี่ แอล พี เอฟ ตัวนี้ไว้อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ ก็คือมันจะกรองความถี่ตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ สูงกว่า หนึ่งร้อย เฮิรตซ์มันตัดทิ้งนะครับ ต่อไปนะครับผม ปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่ม Subsonic นะครับ ตัวปุ่ม Subsonic เนี่ยที่สเกลนะครับผมมันจะบอกว่า off ก็คือ ศูนย์ นะครับ ไปจนถึง ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้มีหน้าที่ตัดความถี่ที่ ศูนย์ จนถึง ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ off ก็คือ ศูนย์ เฮิรตซ์นะครับ เราหมุนมาฝั่งนี้นะครับ ตรง สิบสอง นาฬิกานะครับ ตรงนี้จะเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์ จาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบ ก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ ตรง สิบสอง นาฬิกาตรงนี้นะครับ มันก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ก็คือจะตัดความถี่ทิ้งจาก ยี่สิบห้า ลงไปถึง ศูนย์ นะครับ แล้วก็ปล่อย ยี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ เฮิรตซ์เข้ามายังภาคขยายนะครับ ตัว Subsonic นี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับเสียงมันจะเสียงแบบลูกคลางนะครับ ก็พอเบสลงนะครับ มันก็จะดังอืดยาวๆนะครับ ถ้าเกิดเราตัดไป อย่างสมมุติว่าเราหมุนไปขวาสุด มันจะอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ พอเบสลงบึ้ง ตรงลูกคางที่ยาวต่อไปนะครับผมที่ลงไปลึกๆเลยนะครับผมมันจะไม่มีนะครับ มันจะลงบึ้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับมาทางทางซ้ายนะครับผมหรือไปที่ off นะครับ มันจะลงบึ้ง นะครับ ยาวๆไปนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นตัวตัดเสียงเสียงปลายเสียงคลางตรงนั้นออกไปนะครับผมถ้าชอบลงลึกๆลูกเบสคลางๆแต่แต่มันอยู่ที่แนวเพลงที่เราฟังด้วยนะครับผมถ้าเป็นเพลงจังหวะเร็วๆเนี่ยสมควรที่จะตัดออกไปเยอะๆไปถึง ห้าสิบ เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงช้าๆ มันสามารถจะมีช่วงรอยต่อของลูกคลางของเบสได้นะครับผมแล้วแต่ว่าใครจะชอบมีลูกคลางหรือไม่มีนะครับ ต่อไปก็เป็นปุ่ม Bass Boost Frequency นะครับ ตัวนี้จะมีสเกลอยู่ที่ สามสิบถึงแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เป็นความถี่ที่เราจะ boost นะครับผม สมมุติว่าเราฟังเสียงเบสแล้วนะครับผม เบสมันรู้สึกว่ามันน้อยไปมันขาดไปนะครับผม เราสามารถ boost ขึ้นมาได้นะครับ โดยปุ่มนี้นะครับผมจะเป็นตัวเลือกความถี่ที่เราจะ boost นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับจะ boost ความถี่ขึ้นนะครับผม มันก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสิบสอง ดี บี นะครับ สเกลตรงนี้จะอยู่ที่ สามสิบถึงแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเราหมุนมาทางซ้ายสุดแล้วเราไปหมุนตัวนี้ขึ้นนะครับ หมุนขึ้นไปนั่นหมายความว่า เรา เพิ่มเรา boost เสียงตรงความถี่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นนะครับผม ความดังที่ความถี่ สามสิบ เฮิร์ตซ์มันก็จะสูงขึ้นนะครับ เพราะงั้นเราก็จะได้เสียงเบสตรง สามสิบ เฮิร์ตซ์เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนไปฝั่งนี้นะครับผมสุดเลย แปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วเราก็ไปหมุนแล้วเราก็เพิ่ม ฝั่งนี้ขึ้นมานะครับผม กี่ ดี บี ก็แล้วแต่เรานะครับผม อันนี้มันอยู่ที่ ศูนย์ ถึง สิบสอง ดี บี นะครับ นั่นก็หมายความว่าเรา boost เสียงที่ความถี่ แปดสิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นไปนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะผมวิธีการปรับของตัว Class D นะครับผม อาจจะฟังแล้วงงๆไม่เข้าใจนะครับผมก็พยายามฟังหลายๆรอบนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของความถี่ เราอาจจะต้องใช้จินตนาการในหัวแล้วก็พวกความรู้สึกต่างๆนะครับผม เพราะว่าเรื่องเฮิร์ตซ์มันมันหาตัววัดยากนะครับ มันมีตัววัดความถี่นะครับผม แต่ว่าไอตัววัดความถี่มันค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับ แล้วก็เอามาเราก็ไม่ได้เอามาทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปดูเรื่องความถี่ในย่านต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับผม วันนี้ก็มีมาแค่นี้นะครับผมวิธีการจูนของตัว Power Class D นะครับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์ขอบคุณให้หน่อยนะครับ ใครที่อยากจะให้ทาง itdiy แนะนำเกี่ยวกับการใช้งานสินค้าตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ